สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเจ้า เป็นกฐินของวัดธนารามบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ครูบาอินสง จารุธัมโม และคณะศิษยานุศิษย์ และสมณศรัทธาวัดวัฒนารามบ้านหลวง และชาวคณะศรัทธาชาวบ้านบ้านหลวง ทุกทุกรูปทุกทุกนามพร้อมครอบครัว อีกทั้งคณะอุบาสกอุบาสิกาผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะได้พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส 3 เดือนในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะจำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำถึงกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น มีภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันยอมยกให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว เห็นสมควรแก่พระณัฐพล สุจิตโต เจ้าอาวาสวัดวัฒนารามบ้านหลวง เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถอาจกระทำกฐินทานอนุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นว่าสมควรแล้วไซร้ ขอจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นโดยพร้อมกันเทอญ
สาธุ
ตัง ขะมะถะเม
ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ